สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวลงดัน Grave 4โดยเซต Cyber Chrome Ultimate นะคะ จากคุณพี่ทาวิทนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ให้หนูเคลียร์อันนี้ให้ โอเค คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าจะ e บอสเท่าไหร่นะคะ โอ้แรงมาก อุ้ย ด่านแรกไป 28 วินะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตอน e บอลนะคะ อันนี้คือ status ยังไม่ได้บวกเซตนะคะคุณผู้ชม คือเป็น Cyber Chrome Ultimate เดิมๆเลยนะคะ อุ้ย แรงเวอร์ ฮะ 5 ทีป่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้อีไป 4 ทีเนาะ ตอนนี้คือ 5 ที โอ้ คุณผู้ชมแรงมากนะคะ อุ้ยใบกันแตกด้วยซ้ำ คือเขาไม่เคยลงดันอะเนาะ คือแรงมากคุณผู้ชม อุ้ยขอบคุณคุณพี่ทาวิทนะคะ ที่มารีวิวลงให้ดูนะคะ